โปรดปราณ ตอนที่ 5 ถ้าคลอดแล้ว เธออยากได้ลูกชายหรือลูกสาว บารมีถามขึ้นมาขณะรอคิวตรวจ ลูกสาวค่ะ เพราะปราณเป็นผู้หญิง มีอะไรจะได้คุยกับลูกได้สะดวก ถ้าเป็นผู้ชาย พอเขาโตแล้ว ไม่รู้จะสอนอะไรเขาได้ไหม แบบที่พ่อกับลูกเขาคุยกัน ประดุจปราณตอบพลางลูบหน้าท้องอย่างทนุถนอม ถ้าเป็นลูกชายก็มีพี่ไง เขานิ่วหน้า เมื่อฟังดูเหมือนกับว่าเธอไม่คิดจะมีเขาอยู่ในชีวิตตั้งแต่แรก พี่บอมไม่ได้จะอยู่ดูแลเขาจนโตสักหน่อยนี่คะ ยังไงปราณก็ให้ลูกอยู่กับปราณ ต่อให้มาหาเป็นครั้งเป็นคราว แต่ก็ไม่เหมือนอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ผู้ชายมักจะมีพ่อเป็นไอดอลใช่ไหมคะ แต่ปราณไม่มีไอดอลจะให้ลูก อย่างนั้นมีลูกสาวคงดีกว่า แต่มีแล้วนี่คะ เลือกไม่ได้สักหน่อย จะลูกสาวหรือลูกชายก็รักทั้งนั้นแหละ เธอพูดด้วยแววตาที่มีประกายสดใส มีความหวังและความสุขรวมกันอยู่ในนั้น ลูกสาวจะลำบากถ้าเธอแต่งงาน รู้ได้ไงว่าพ่อเลี้ยงจะไม่คิดเกินเลยกับลูก แล้วถ้าเกิดมีลูกติดเป็นผู้ชาย แบบที่เธอเจอมาล่ะ อันตราย บารมีคิดมากไปสารพัด ปราณจะไม่แต่งงานหรอกค่ะ ชีวิตนี้มีแค่เขาก็พอแล้ว เธอยิ้ม มองหลังมือตัวเองที่ทับอยู่บนหน้าท้อง เธอยังอายุไม่มาก ชีวิตยังอีกไกล ต่อไปต้องเจอคนอีกเยอะ อาจจะมีสักวันที่อยากแต่งงานขึ้นมา ปราณตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่ามีเขาอยู่ในท้องแล้วล่ะค่ะ ถ้าการแต่งงานมันจะทำให้ลูกต้องลำบาก ไม่ว่ากายหรือใจ ปราณไม่แต่งหรอก มีแค่ลูกก็พอแล้ว เธอยังยืนยันคำเดิม เขาจึงไม่เซ้าซี้อีก ถ้าคลอดแล้ว เธอจะเอาเด็กไปเลี้ยงเองใช่ไหม เขาถามต่อ ยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องเดิม ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนี่คะ ปราณไม่ยกให้นะ คนเป็นแม่กระเถิบห่างจากเขานิดหนึ่งอย่างระแวง บารมีอยากหัวเราะก็หัวเราะไม่ออก ได้แต่ส่ายหน้าอย่างอ่อนใจ พี่ไม่แย่ลูกกับเธอหรอกนะ แค่อยากจะตกลงอะไรด้วยหน่อย ถ้าเธอจะเอาลูกไปเลี้ยงเอง พี่จะให้ค่าเลี้ยงดูเป็นรายเดือน จนกว่าเขาจะเรียนจบปริญญาตรี ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเรียน พี่จะรับผิดชอบทั้งหมด แต่มีข้อแม้ว่าต้องให้พี่ได้เจอเขาบ้าง และเขาต้องรู้ว่ามีพี่เป็นพ่อ ได้ไหม ชายหนุ่มขอ ท้ายเสียงอ่อนราวกับจะวิงวอน เอาไว้ค่อยว่ากันได้ไหมคะ เรื่องนี้ปราณก็ยังไม่เคยคิดมาก่อนเลย ว่าจะเอายังไงดี แต่คงไม่รบกวนพี่บอมถึงขนาดนั้น เงินที่พี่บอมให้มาก็เยอะมากแล้ว ค่าใช้จ่ายตอนคลอดก็น่าจะเยอะอยู่ ถ้าพี่บอมไม่ไหวก็บอกได้นะคะ ปราณก็จะไม่งอมืองอเท้าหรอก จะหาเงินช่วยพี่บอมอีกแรง เธอบอกอย่างยุติธรรม ชายหนุ่มหัวเราะนิดๆแล้วพยักหน้ารับ แม้ไม่คิดว่าตัวเองจะมีวันที่ไม่ไหวอย่างที่เธอว่า หลังจากเขานั่งสับประงกสลับกับเหลือบมองประดุจปราณตอบแชทลูกค้าอยู่อีกพักใหญ่ พยาบาลก็เรียกชื่อเข้าไปตรวจได้เสียที ชายหนุ่มสลัดความง่วงงุนทิ้งไป แล้วลุกขึ้นเดินนำคนท้องเข้าห้องตรวจผงกศีรษะทักทายเพื่อนสนิท แล้วหาที่นั่งตามสบาย เหมือนอยู่ในห้องทำงานของตัวเอง อยากรู้เพศไหมคะ หรือจะรอลุ้นตอนคลอดเลย คุณหมอสาวถามขึ้นมา หลังจากซักถามอาการในเดือนที่ผ่านมา และตรวจร่างกายว่าที่คุณแม่เสร็จเรียบร้อยแล้ว อยากค่ะ ประดุจปรารีบตอบอย่างกระตือรือร้น ไม่ต้องถามความเห็นพ่อของลูกด้วยซ้ำ ขึ้นเตียงเลยค่ะ เกรดาอมยิ้ม พ่อแม่ส่วนมากมักจะอยากรู้ตั้งแต่ตอนท้อง เพราะอดใจไม่ไหวที่จะรอลุ้นตอนคลอด แล้วจะได้เตรียมข้าวของเครื่องใช้ได้ถูกเพศ โอ้โห คุณหมออุทานแล้วหัวเราะ เมื่อเคลื่อนย้ายอุปกรณ์ตรวจอัลตราซาวด์ทางหน้าท้องไปตามตำแหน่งต่างๆ จนเจอจุดที่มองหา ลูกสาวนะคะ ชัดมาก ไม่น่าพลาดแล้วแหละ เกรดาจับเครื่องมือค้างไว้นิ่งๆ แล้วจับภาพเอาไว้ ลูกสาวนายนอนอ้าซ่าเลย คุณหมอสาวกระเซ้าเพื่อนหนุ่มที่มองภาพในจออย่างตั้งอกตั้งใจ นี่แคม บารมีเลิกคิ้วนิดๆถามเกรดา ชี้จุดหนึ่งบนหน้าจอ ที่ประดุจปราณมองอย่างไรก็มองไม่ออก ใช่แล้ว เกรดาพยักหน้ากับเพื่อน แล้วหันไปอธิบายให้คนเป็นแม่ฟังอย่างใจดี ตรงนี้ค่ะคุณแม่ เหมือนกลีบส้มเห็นไหมคะ ประดุจปราณพยักหน้าหงึกๆ จ้องหน้าจอตามไม่กระพริบ รอยยิ้มที่ไม่สามารถเก็บกลั้นส่งไปถึงดวงตา จนเป็นประกายใสกระจ่าง สมใจแม่เขาละ บารมีหันมาเห็นคนที่นอนยิ้มจนแก้มแทบปริก็พยักพเยิดกับคุณหมอแล้วส่ายหน้ายิ้มยิ้ม นายไม่อยากได้ลูกสาวหรือไง คุณหมอถามพลางยิ้มล้อๆรู้ว่าเพื่อนหลงหลานสาวยังกับอะไรดี มีเวลาเมื่อไหร่ เป็นต้องไปคลุกอยู่บ้านพี่ชายเพื่อเล่นกับหลาน แม้จะต้องขับรถไกลก็ไม่เคยบ่น ผิดกับสมัยที่ยังไม่มีหลานสาวตัวน้อย ที่แทบจะไม่เคยสนใจ จะแวะไปหาพี่ชายแท้ๆทั้งที่อยู่ในกรุงเทพเหมือนกัน ไม่ใช่อย่างนั้น แค่คิดว่าถ้าเป็นผู้ชายก็ดี จะได้ดูแลแม่เขาได้ ชายหนุ่มอธิบายกับเพื่อน สายตายังจับจ้องอยู่ที่หน้าจอ เด็กน้อยในนั้นเคลื่อนไหวไปมา ความรู้สึกรักตั้งแต่ยังไม่ทันเห็นหน้าเป็นอย่างไร เขาก็ได้รู้สึกในวันที่รู้ว่าตัวเองมีลูกนี่เอง ไม่ต้องมาดูแลแม่หรอกค่ะ ให้เขาใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีๆ มีความสุขทุกๆวันก็พอแล้ว ประดุจปราณกล่าวด้วยใบหน้าเปื้อนยิ้ม รู้สึกว่าลูกดื้อหรือยังคะ คุณหมอถามต่อ หลังจากให้คุณแม่ได้ดื่มด่ำกับความรู้สึกว่ากำลังได้ลูกสาวแล้ว ยังเลยค่ะ ยังไม่รู้สึกอะไรเลย ประดุจปราตอบไปตามตรง ยิ้มเจือนๆให้หมอ ไม่เป็นไรค่ะ แต่เห็นแล้วเนอะว่าเขาขยับตัวอยู่ในท้อง หมอเกรดาพยักพเยิดหน้าไปที่จอ เห็นแล้วค่ะ อยู่ไม่สุขเลย ว่าที่คุณแม่ยิ้มด้วยความเอ็นดูเจ้าตัวน้อยในพุง ท้องแรกอาจจะรู้สึกช้าหน่อยค่ะ เพราะยังแยกแยะความเคลื่อนไหวของน้องไม่ได้ พอน้องตัวโตขึ้นอีกนิด ก็จะจับความรู้สึกได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องกังวลนะคะ คุณหมอยิ้มให้อย่างใจดี เมื่อเห็นคนที่กำลังจะเป็นแม่ มีท่าทางตื่นเต้น ที่จะได้รับรู้ด้วยตัวเองว่าลูกเคลื่อนไหวอยู่ในท้อง ไปเถอะ หาข้าวกินแล้วกลับไปนอนกัน ง่วงจะตาย ชายหนุ่มปิดปากหาวแล้วช่วยพยุงคนท้องให้ลงจากเตียง แต่สุดท้ายบารมีก็ไม่ได้กลับไปนอนอย่างที่หวังไว้ เพราะเขาพาเธอไปกินข้าวที่ห้างสรรพสินค้า แล้วคนที่กำลังจะเป็นพ่อคนแม่คน ก็ชวนกันไปเดินแผนกสินค้าแม่และเด็ก พี่บอมง่วงไม่ใช่เหรอคะ กลับไปนอนก่อนดีไหม แล้วค่อยมาวันหลังก็ได้ ประดุจปราณเอ่ยอย่างเกรงใจ แต่สายตาก็เหลือบไปที่ลิฟต์อยู่บ่อยๆ ไหนๆก็มาแล้ว นานๆพี่จะลางานสักที แวะไปเดินแป๊บเดียว ไม่ได้ง่วงอะไรขนาดนั้นหรอกนะเอาไว้คืนนี้นอนเร็วหน่อยก็ได้ ชายหนุ่มพูดแล้วก็เดินนำเธอไปที่ลิฟต์เสียเอง คาร์ซีทนี่ก็จำเป็นนะ ซื้อไว้เลยไหม ต้องเอาเบาะรองนั่งไปซักก่อน วันที่ออกจากโรงพยาบาลจะได้นั่งได้เลย เขาพาเธอไปดูตรงรถเข็นเด็กกับที่นั่งเด็กในรถ แพงนะคะ อุ้มเอาไม่ได้หรอ หญิงสาวท้วงเสียงอ่อย เมื่อพลิกป้ายราคาแล้วเห็นว่าราคาบางตัว เท่ากับเงินเดือนที่เธอเคยได้สมัยทำงานประจำเกือบทั้งเดือนทีเดียว ไม่ได้ เขาทำเสียงดุ กฎหมายบังคับให้ผู้ใหญ่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัยเพื่อความปลอดภัย แต่สำหรับเด็กกลับไม่มี ถ้ารถเบรกแรงๆหรือเกิดชนขึ้นมา เด็กจะถูกกระแทกเต็มๆ ต้องซื้อ แล้วก็ต้องใช้ด้วย ต่อให้ลูกร้องเธอก็ห้ามใจอ่อน ฝึกให้เขานั่งให้ได้ พอเขานั่งได้แล้ว เธอเองก็จะสบาย ไม่ต้องคอยอุ้มไปตลอด ไม่งั้นเวลาไปต่างจังหวัดหลายๆชั่วโมงมานั่งอุ้มกันตลอดทาง ทรมานทั้งคนอุ้มทั้งเด็ก ซื้อไปเลยแล้วกัน เขาสรุปแล้วเรียกพนักงานมาถามรายละเอียด ทั้งผ้าที่ใช้ถามว่าระบายอากาศดีหรือไม่ รุ่นนี้ได้รับการทดสอบการกระแทกหรือไม่ ปรับเอนได้กี่องศา หมุนได้รอบทิศไหม และอะไรอีกมากมายที่เธอรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง อีกตั้งหลายเดือน ปราณว่าเราไปดูอย่างอื่นก่อนดีไหมคะ มีตั้งหลายรุ่น เลือกไม่ถูกหรอก เดี๋ยวไปหารีวิวอ่านเยอะๆก่อน ค่อยตัดสินใจ เราซื้อครั้งเดียวใช้ไปอีกนาน หาข้อมูลเยอะๆก่อนค่ะ ประดุจปราณสะกิดเขา เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มลังเลเลือกไม่ได้เสียที งั้นก็ได้ เอาไว้พี่จะลองถามเพื่อนดูด้วยว่ารุ่นไหนใช้ดี เขายอมรับเหตุผลของเธอ บอกขอบคุณพนักงาน แล้วเดินนำเธอไปดูของอย่างอื่นต่อ ประดุจปราณอยากมาดูของใช้เด็กก็จริง แต่เธอตั้งใจไว้ว่าจะยังไม่ซื้อ เพียงอยากมาสำรวจดูคร่าวๆว่าต้องซื้ออะไรบ้าง ดูความหลากหลายของยี่ห้อกับราคา เพื่อจะได้กลับไปหาข้อมูล และเลือกให้เหมาะสมกับคุณภาพและความจำเป็น รวมทั้งกำหนดงบประมาณในการใช้จ่ายด้วย แต่ดูเหมือนบารมีจะอยากซื้อไปเสียทุกอย่าง ขวดนมล่ะ ซื้อแบบที่กันท้องอืดได้ด้วย พลาสติกสีชาดีกว่านะเธอ อายุการใช้งานนานกว่า เขายืนเลือกขวดนมราวกับลูกจะเกิดภายในสัปดาห์หน้า ไม่ใช่อีก5 เดือนข้างหน้า หญิงสาวส่ายหน้าแล้วกระซิบบอกเขาว่าซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ได้ราคาถูกกว่านี้ เขาฮึดฮัดนิดหน่อยบ่นว่าเขามีเงินจ่าย แต่ก็ยอมเดินตามเธอออกมาจากชั้นวางขวดนม ผ้าอ้อมเอาแบบนี้ไหมซักแล้วไม่เป็นขุย ไม่มีฝุ่นขอบผ้าก็ไม่รุ่ยด้วย เนื้อนุ่ม ซักบ่อยๆก็ยิ่งนุ่ม เขาหยิบผ้าอ้อมสีขาวพื้นๆมีลายปักด้วยด้ายสีทองเป็นรูปการ์ตูนน่ารัก ตรงมุมผ้าด้านหนึ่งขึ้นมา อ่านคุณสมบัติให้เธอฟัง แต่มันแพงไปหน่อยนะคะ ต้องใช้ตั้งเยอะ อย่างน้อยก็3-4 โหล พี่ข้างบ้านที่ปราณเคยอยู่มีลูก เห็นตอนแรกเกิด น้องเขาอึฉี่วันละตั้งหลายรอบ เราเอาแบบไม่ต้องแพงมากดีกว่าค่ะ เธอหยิบกล่องผ้าอ้อมในมือเขาวางกลับลงไปบนชั้น สมัยนี้เขาใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปกันหมดแล้ว เธอจะใช้ผ้าอ้อมผ้า คิดว่าซักทันหรือไง เอาเวลาซักผ้าอ้อมไปดูแลลูกเถอะ พี่มีเงินซื้อแบบสำเร็จรูปให้เธอใช้ก็แล้วกัน อันนี้เอาไว้ปูรองเวลาลูกนอน เช็ดปาก เช็ดหน้า ใช้ไม่เยอะ เอาไปก่อนละกัน เดี๋ยวต้องซักอีก ซักหลายรอบจะได้นิ่มๆ เวลาคลอดก็ใช้ได้เลย เขาหยิบกล่องที่เธอเพิ่งเก็บไปไว้บนชั้นมาใส่รถเข็นอย่างดื้อดึง หยิบเพิ่มอีกกล่อง เมื่อนับแล้วว่าหนึ่งกล่องมีเพียง6ผืน และเมื่อเขาทำท่าครุ่นคิดว่าจะหยิบอีกดีไหม เธอก็ดึงแขนเสื้อให้เขาออกไปจากตรงนั้นได้ทันเวลา น้ำยาซักผ้าเด็ก ยี่ห้อนี้หอมมาก เขาหยิบขวดน้ำยาซักผ้าลงรถเข็น แล้วเข็นหนีเธอไปทันที คงกลัวว่าเธอจะหยิบออกอีก ประดุจปราณได้แต่หัวเราะ คนที่ซื้อของเหมือนคนเก็บกด นึกสงสัยอยู่ว่าเขารู้จริงหรือไม่ว่ายี่ห้อนี้หอม หรือแค่พูดไปเพราะอยากซื้อเท่านั้น บารมีเดินไปหยิบของใส่รถเข็นไป ประดุจปราณก็หยิบออกแล้วอธิบายเหตุผลกับเขาอย่างใจเย็น บางอย่างไม่ต้องรีบซื้อ บางอย่างมีวันหมดอายุ บางชิ้นมีการรับประกันที่จะเริ่มวันที่ซื้อ ถ้าไปซื้อตอนใกล้คลอด จะใช้ระยะเวลารับประกันคุ้มค่ากว่า ของมันต้องใช้อยู่แล้วก็ซื้อไปเถอะนะเดี๋ยวพอเธอท้องแก่ก็มาเดินซื้อไม่ไหว เขาบ่นเมื่อมองไปในรถเข็น แล้วเห็นเพียงผ้าอ้อมหนึ่งโหล กับน้ำยาซักผ้าเด็กขวดเดียว ถ้าเดินไม่ไหวจริงๆ ก็ค่อยสั่งออนไลน์เอาก็ได้นี่คะ หรือไม่ก็ให้พี่บอมมาซื้อ เธอเงยหน้ายิ้มประจบ คิ้วที่ขมวดของเขาจึงคลายลงบ้าง งั้นก็ได้ เธออยากได้อะไรบ้างก็จดไว้ พอใกล้ๆจะคลอด ค่อยมาเช็คของใน list กันอีกที ถ้าเธอมาไม่ไหวเดี๋ยวพี่มาซื้อเอง เขายอมตกลงโดยดี แล้วเข็นของในรถไปจ่ายเงิน สั่งให้เธอไปนั่งพักขาที่ม้านั่งไกลๆ เมื่อกลับมาอีกทีในถุงก็มีชุดเด็กผู้หญิงขนาดแรกเกิด เพิ่มมาอีก2ชุด ประดุจปราณมองหน้าคนที่ทำไม่รู้ไม่ชี้ แล้วก็ยิ้มอย่างอ่อนใจ เธอเห็นเขาจับๆอยู่หรอก แต่ไม่คิดว่าจะรอให้เธอเผลอ แล้วหยิบไปจ่ายเงินเสียอย่างนั้น จากที่คิดว่าจะเดินเล่นไม่นาน สุดท้ายเวลาก็ผ่านไปเกือบ3ชั่วโมงโดยไม่รู้ตัว บารมีขับรถกลับมาถึงห้อง ก็วางถุงใส่ของลง แล้วขอเธอขึ้นไปนอนบนเตียง หยิบผ้าห่มมาคลุม ก่อนจะขดตัวหลับไปอย่างง่ายดาย ราวกับเด็กผู้ชายซนๆคนหนึ่งที่เล่นจนเหนื่อย เธอมองเขาหลับอย่างเห็นใจ เมื่อคืนเขาคงนอนไม่ค่อยหลับ เพราะโซฟาตัวเล็กเกินไป หรือจะยอมให้เขาขึ้นมานอนบนเตียงด้วยกันดี แม้จะขัดเขินอยู่มาก แต่เธอกำลังท้องอยู่ รูปร่างคงไม่ชวนมอง เขาคงไม่คิดอะไรทำนองนั้นกับเธอหรอก อีกอย่างหนึ่งเขาก็เป็นเจ้าของห้อง แต่กลับต้องไปนอนขดตัวอยู่บนโซฟาแคบๆ คิดแล้วก็เหมือนเธอเอาเปรียบเขาอยู่ไม่น้อย ถ้าคืนนี้เขาต้องการค้างที่นี่อีก เธอก็จะไม่ห่วงห้ามที่ว่างข้างกายเอาไว้อีกแล้ว กว่าบารมีจะตื่นขึ้นมา พระอาทิตย์ก็เกือบจะลาลับขอบฟ้าไปแล้ว เขานอนยาวเป็นชั่วโมงเพราะเพลียจัด การที่ทำงานไม่ค่อยเป็นเวลาทำให้เขาต้องฝึกตัวเองให้หลับง่าย เพื่อช่วงชิงเวลาพักผ่อนอันน้อยนิด จึงสามารถหลับสนิทได้ทุกที่ทุกเวลา เมื่อตื่นมาก็ได้กลิ่นอาหารหอมๆจากในห้องครัว ที่แม้จะปิดประตูกระจกเอาไว้ แต่ก็ยังคงมีกลิ่นเล็ดลอดเข้ามาได้เล็กน้อย ประดุจปราณหันมาเมื่อได้ยินเสียงเขาเปิดประตูเข้าไป เธอยิ้มให้ แล้วหันกลับไปตักกับข้าวในกระทะขึ้นมาใส่จาน เห็นนอนอยู่เลยไม่อยากกวนนะคะ ปราณทำผัดผักกับต้มยำทะเล พี่บอมกินได้ไหมคะ เธอถามพร้อมกับกุลีกุจอยกจานอาหารไปไว้ในห้อง วางบนโต๊ะกินข้าวที่กาออกมาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว กินได้หมดแล้ว บารมีบอกเรียบๆแล้วเข้าห้องน้ำไปล้างหน้าล้างตา ออกมาอีกทีข้าวสวยก็ถูกตักใส่จานรอเอาไว้แล้ว ผัดผักหน้าตาน่ารับประทาน กับต้มยำร้อนๆควันฉุย ชวนให้น้ำลายสอ เขาตักอาหารเข้าปาก แล้วพยักหน้าให้เธอที่มองมาอย่างลุ้นๆแต่ไม่ได้พูดอะไรเพราะอาหารเต็มปาก อยากจะบอกเธอว่าอร่อย แต่พอจะเปิดปาก เธอก็ไม่ได้มองหน้าเขาอีกแล้ว หญิงสาวก้มลงกินอาหารเงียบๆเน้นผักเป็นพิเศษตามที่เขาสั่งเอาไว้ ทำให้ชายหนุ่มทอดสายตามองอย่างพอใจ กับข้าวในตู้เย็นใกล้หมดหรือยัง เขาชวนคุย เมื่อเห็นว่าเธอรวบช้อนส้อมแล้ว ยังมีอีกเยอะแยะเลยค่ะ เอาไว้หมดแล้วปลาซื้อเองก็ได้นะคะ ไม่ต้องลำบากพี่บอม เธอบอกอย่างเกรงอกเกรงใจ ซื้อยังไง นั่งรถเมล์ไปซื้อ เพราะเธอคงไม่ยอมนั่งแท็กซี่หรอก แล้วจะขนกลับมายังไง ถือของพรุงพรัง ตกบันไดรถเมล์ไปจะทำยังไง รู้ไว้บ้างว่าไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้ว จะทำอะไรก็นึกถึงลูกในท้องบ้าง เขาบ่นเป็นชุด ประดุจปราหลุบสายตาลงมองโต๊ะ ที่แท้เขาก็ห่วงลูกของเขาในท้องเธอเท่านั้น ความน้อยใจพลุ่งพล่านขึ้นมา จนน้ำตารื้นอย่างระงับไม่ได้ เมื่อรู้ตัวหญิงสาวก็ตระหนกขึ้นมา เธอไม่เคยเป็นคนขี้ใจน้อยมาก่อน แล้วทำไมถึงรู้สึกอย่างนี้ขึ้นมาได้ ได้แต่โทษว่าเป็นเพราะฮอร์โมนคนท้องแน่ๆ พี่ไม่ได้ดุ แค่อยากให้เธอดูแลตัวเองหน่อย เงินที่พี่ให้ไว้ก็ใช้ไปเถอะ ไม่ต้องประหยัดขนาดนั้น ถ้าหมดพี่ก็ให้อีกได้ ไม่พอก็มาบอก อยากได้เท่าไหร่ก็บอกมา พ่อของลูกเธอไม่ได้ยากจน น้ำเสียงของบารมีอ่อนลงมาเมื่อเห็นท่าทีของเธอ ติดจะงอนงอ โดยที่คนพูดเองก็ไม่รู้ตัวเสียด้วยซ้ำค่ะ รู้แล้ว หญิงสาวตอบเสียงเบา ก้มหน้าก้มตาเก็บจานอาหารเพื่อจะเอาไปล้าง เรื่องกับข้าว ถ้าอยากไปเดินซื้อเองก็บอกพี่ จะพาไป ถ้าขี้เกียจไปก็จดรายการมาว่าอยากได้อะไรบ้าง จะไปซื้อให้ ให้พี่ซื้อเองพี่ก็ซื้อมั่วๆ ไม่ได้รู้ว่าเธออยากได้อะไร ชอบกินอะไร บารมีพูดต่อ แล้วดึงจานจากมือเธอมาถือเอาไว้เสียเอง ปลาล้างเองได้ค่ะ พี่บอมไปอาบน้ำเถอะ คืนนี้จะค้างที่นี่ไหมคะ ประดุจปราณพยายามยื้อแย่งจานเปล่าเหล่านั้นคืนมาจากเขา แต่ไม่สำเร็จ เธอนั่นแหละไปอาบน้ำพี่ก็อยากค้าง ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ที่นี่มันใกล้โรงพยาบาล ตอนเช้าจะได้ไม่ต้องขับรถไกล เขาตอบพลางถือจานไปไว้ในครัว ถ้าสะดวกก็ค้างเถอะค่ะ ปราณไม่ได้ติดอะไร หญิงสาวบอกเขาก่อนจะหลบสายตาคู่คมนั้นเข้าห้องน้ำไป บารมีล้างจานเสร็จก็ออกมานั่งหน้าโทรทัศน์ พลางครุ่นคิดว่าเขาจะเอาโซฟาออกแล้วซื้อเตียงเพิ่มดีหรือไม่ เพราะต่อไปถ้าประดุจปราท้องแก่ขึ้นเรื่อยๆ เขาก็คงต้องมาค้างบ่อยขึ้น จะปล่อยเธอไว้คนเดียวเขาก็ไม่วางใจ และหากต้องนอนโซฟาตัวนี้ตลอด เห็นทีเขาคงกลายเป็นโรคปวดหลังเรื้อรังก่อนที่ลูกจะคลอดเสียอีก ความที่มันนอนไม่สบายเอาเสียเลย แล้วยังกล้าเรียกตัวเองว่าโซฟาเบดฮึ ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกว่าตัวเองคิดผิดที่ซื้อห้องเล็กเพียงเท่านี้ เพราะตอนแรกก็ไม่เคยคิดว่าจะต้องมีใครมาใช้ชีวิตด้วยที่นี่ เขาเคยคิดอยากสร้างครอบครัว ยิ่งเห็นพี่ชายมีภรรยาที่น่ารัก มีหลานสาวตัวน้อยๆ ก็ยิ่งอยากมีเป็นของตัวเองบ้าง แต่ก็จนใจที่ไม่มีผู้หญิงที่เขาอยากแต่งงานด้วยเข้ามาในชีวิตเสียที ก็เลยไม่เคยคิดจะขยับขยายที่อยู่อาศัย แต่ตอนนี้ห้องเล็กๆนี่ดูจะคับแคบไปเสียแล้ว เมื่อประดุจปราทำธุระส่วนตัวเสร็จ เขาก็เข้าห้องน้ำไปชำระล้างร่างกายบ้าง แล้วออกมานอนที่โซฟาโดยไม่ได้พูดอะไรกับเธออีก กระทั่งเวลาล่วงผ่านไปจนถึงกลางดึก เขาเห็นเธอเลิกตอบแชทลูกค้าแล้วปิดโคมไฟ จึงพยายามนอนให้หลับบ้าง แต่ก็ติดที่ไม่สบายตัวเอาเสียเลย พี่บอม ประดุจปราเรียกชื่อเขาเบาๆท่ามกลางความมืด หืม ว่าไง เขาตอบรับ พร้อมกับผุดลุกขึ้นนั่งอย่างรวดเร็ว น้ำเสียงของเขามีความกังวลเจือบางๆ ราวกับกลัวว่าเธอจะรู้สึกผิดปกติอะไร มานอนบนเตียงเถอะค่ะ หญิงสาวนอนคิดอยู่นานแล้ว เมื่อได้ยินเสียงเขาพลิกกายอย่างไม่สบายตัวเป็นครั้งที่สามเธอก็ตัดสินใจได้ ฮะ ชายหนุ่มงุนงงจนต้องให้เธอทวนซ้ำอีกที ขึ้นมานอนบนเตียงเถอะค่ะ นอนตรงนั้นเดี๋ยวก็ปวดหลังพอดี เธอชวนอีกครั้ง เสียงดังขึ้นกว่าเดิมและมั่นใจกว่าเดิม ไม่เป็นไร เธอนอนไปเถอะ เขาปฏิเสธและพยายามไม่ขยับตัวอีก พี่บอมตื่นอยู่แบบนี้ ปราณก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ขึ้นมานอนให้ดีๆ ปราณไม่ทำอะไรพี่หรอกค่ะ เธอบอกโล่หัวเราะราวกับว่าพยายามทำให้บรรยากาศอึดอัดระหว่างการผ่อนคลายขึ้น หารู้ไม่ว่าคนที่ยอมทนนอนปวดหลังไม่อยากนอนบนเตียง เพราะกลัวตัวเองจะอดใจไม่ไหวตั้งหาก แต่เมื่อเธออ้างว่าเป็นเพราะเขาพลิกกายไปมาทำให้เธอนอนไม่หลับ เขาก็คงต้องยอม เพราะไม่อยากให้เธอต้องนอนดึกไปกับเขาด้วย บารมีลุกขึ้นจากโซฟาอย่างจำใจ หอบผ้าห่มของตัวเองมาด้วย นอนเตียงเดียวกันก็แย่พอแล้ว ถ้ายังต้องห่มผ้าผืนเดียวกันอีก เขาคงไม่ต้องนอนมาแล้วคืนนี้ นอนได้แล้ว เขาทำเสียงดุกลบเกลื่อนความร้อนรุ่มในกาย แล้วเอนตัวลงนอนช้าๆ ขยับห่างจนสุดปลายเตียง พลิกกายนอนคว่ำกึ่งกึ่งตะแคงหันหลังให้เธอ กดสะโพกลงกับที่นอน หวังจะปลอบอะไรอะไรที่มันตื่นเต้นให้สงบลงบ้าง กลิ่นกายของเธอเย้ายวน รบกวนการนอนของเขา แต่บารมีก็ไม่กล้าขยับตัวเพราะกลัวเธอตื่น เสียงหายใจของเธอเป็นจังหวะสม่ำเสมอไปนานแล้ว มีแต่เขาที่ยังนอนลืมตาอยู่ท่ามกลางความมืด กว่าจะข่มตาข่มใจหลับลงได้ ก็เลยครึ่งคืนมานานโข เพราะกว่าจะหลับก็ดึกมาก ตื่นเช้ามาบารมีจึงมีท่าทางเหมือนคนนอนไม่พออยู่บ้าง เขากลั้นหาว แล้วเดินลากขาเข้าไปในครัว ที่ได้ยินเสียงแม่ของลูกทำอะไรวุ่นวายอยู่ในนั้นกำลังเตรียมอาหารเช้าค่ะ พี่บอมต้องออกไปทำงานกี่โมงคะ จะกินอะไรก่อนไหม ประดุจปราหันมาถามพร้อมรอยยิ้มหวาน จนชายหนุ่มต้องเบนสายตาหลบ ออกสัก7 โมงก็ได้ ขับจากนี่ไปไม่กี่นาทีก็ถึง เธอทำอะไรกินบ้าง เขาชะโงกหน้าไปดูหม้อที่ตั้งเอาไว้บนเตาซึ่งกำลังเดือดน้อยๆส่งกลิ่นหอมเตะจมูก แกงจืดผักกาดเต้าหู้หมูสับค่ะปราณหุงข้าวเผื่อเอาไว้กินด้วยกันนะคะ เธอชวนอย่างกระตือรือร้นทำเอาชายหนุ่มปฏิเสธไม่ออกปกติเขาไม่ค่อยได้รับประทานอาหารเช้าจริงจังนักบางวันก็ดื่มแค่กาแฟ หรือวันไหนรู้สึกหิวก็ซื้อแซนด์วิชตามร้านสะดวกซื้อมากินเท่านั้น ก็ได้งั้นพี่ไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนบารมีพยักหน้าเมื่อดูนาฬิกาแล้วเห็นว่ายังพอมีเวลา ปราดทอดไข่ดาวให้นะพี่บอมชอบแบบสุกหรือไม่สุกคะหญิงสาวถามพร้อมกับหยิบกระทะใบเล็กมาตั้งบนเตาที่ยกหม้อแกงจืดออกแล้ว เอาไข่ขาวกรอบไข่แดงไม่สุกเตาไฟฟ้าทำได้ไหมไม่ได้ก็ไม่เป็นไรแบบไหนก็กินได้ทั้งนั้น เขาบอกไปอย่างนั้นเพราะตัวเองก็ไม่เคยทอดไข่ดาวแบบที่ว่าได้สำเร็จเสียทีต้องให้ถึงมือแม่ที่ทอดไข่ได้ถูกใจเขามาตั้งแต่เด็กจนโต เดี๋ยวจะลองดูค่ะเธอตอบแล้วหันไปจัดการของบนเตาต่ออย่างคล่องแคล่ว บารมีทำธุระส่วนตัวเสร็จอาหารเช้าก็ถูกเตรียมเรียบร้อยแล้ว ตรงที่นั่งของเขามีจานข้าวสวยหอมกรุ่นวางอยู่แกงจืดยังร้อนจนเห็นควันขึ้นเป็นสายจานเล็กข้างจานข้าวมีไข่ดาวขอบกรอบๆแต่ไข่แดงตรงกลางยังไม่สุกอย่างที่เขาชอบแทบจะเหมือนที่แม่เคยทอดให้เลยทีเดียว เก่งนี่เขาชมพร้อมกับพยักหน้าอย่างถูกใจเธอยิ้มกว้างราวกับดีใจที่ได้รับคำชมจากเขาปราณก็เพิ่งเคยใช้เตาไฟฟ้าเหมือนกันค่ะแรกๆก็ยากหน่อยกะไม่ค่อยถูกแต่ใช้ไปเรื่อยๆพอรู้ใจเตาก็ไม่ยากแล้ว แล้วไข่เธอล่ะไม่มีเหรอทำไมมีแต่ของพี่ เขาถามเมื่อไม่เห็นจานไข่ดาวแบบเดียวกับของเขาที่ข้างจานเธอ ไม่ค่อยอยากกินอะไรมันๆนะคะหายแพ้ไปเยอะแล้วแต่ตอนเช้าบางวันมันก็ยังคลื่นไส้นิดๆอยู่เลยทำแกงจืดร้อนๆเพื่อจะดีขึ้นแต่ไข่ดาวไม่ไหว ทีหลังไม่ต้องทำให้พี่เป็นพิเศษหรอกเธอกินอะไรพี่ก็กินอย่างนั้นถ้าวันไหนรู้สึกไม่ค่อยสบายก็ไม่ต้องทำสั่งอาหารมากินก็ได้เขาบ่นไม่เต็มเสียงนักกลัวเธอจะซึมเหมือนเมื่อเย็นวานอีกก็อยากให้พี่บอมกินอิ่มๆนี่คะเดี๋ยวต้องทำงานอีกทั้งวันรีบกินเถอะค่ะใกล้จะ7 โมงแล้วประดุจปราณเตือนแล้วเริ่มตักข้าวใส่จานให้เขา คืนนี้พี่ไม่ได้เข้ามานะต้องอยู่เวรกลับมาอีกทีของวันพุธเลยถ้ามีอะไรก็โทรมาหาได้ตลอดเวลาอยากได้อะไรก็สั่งเอาไว้ให้เขามาส่งถ้าจะออกไปไหนก็นั่งแท็กซี่เอาหรือเธอขับรถเป็นพี่จะให้เอารถไว้ใช้บารมีถามก่อนออกจากห้องไปทำงาน ไม่เป็นไรค่ะเธอตอบพร้อมส่ายหน้า กินข้าวให้ตรงเวลาดื่มดื่มน้ำเยอะๆเลี่ยงแป้งกับของหวานๆมันๆอย่าลืมกินยารู้แล้วค่ะ หญิงสาวลากเสียงยาวล้อเลียนเขา บารมีหลุดหัวเราะแล้วส่ายหัวอย่างตลกตัวเองปกติเขาก็ไม่ใช่คนขี้บ่นแต่พอต้องดูแลใครสักคนอย่างจริงจังเขาก็อยากให้ทุกเรื่องอยู่ในการควบคุมไม่อยากละเลยสักเรื่องเดียว ไปนะเขาบอกขณะเปิดประตูออกจากห้องขับรถดีๆค่ะเธอโบกมือลาพร้อมส่งยิ้มให้เขานอนไม่พอแต่อิ่มท้องกับอาหารอร่อยๆแต่เช้าแถมด้วยรอยยิ้มหวานๆของคนที่ยืนส่งเขาออกจากบ้านทำให้ชายหนุ่มอารมณ์ดีไปได้ทั้งวันโดยไม่รู้ตัว